สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม นะจ๊ะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่มันก็สามารถสลับได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าชาวราศีมังกรในช่วงของที่ผ่านมาเนี่ย คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Hermit อ่า Six of Wands หกไม้เท้า The Magician Ten of Cups สิบถ้วย Five of Swords ห้าดาบ ชาวราศีมังกรในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวอยู่คนเดียวอะค่ะ ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวของตัวเอง ค่อนข้างที่จะเก็บตัว ไม่แบบ เขาเรียกอะไรนะ เก็บตัวเก็บความรู้สึกอะ เหมือนพยายามคิดเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมา สิ่งที่คุณเจอมา คุณเจออะไรมาบ้าง และเหมือนกับว่าถามกับตัวเองอะว่าที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานี่มันโอเคไหม สิ่งที่คุณทำลงไป การกระทำที่คุณแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณทำดีแล้วใช่ไหม มันโอเคแล้วใช่ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็น มันเป็นในเรื่องของการที่คุณกลับมาถามตัวเองว่า ที่ผ่านมาเราทำดีหรือยัง ที่ผ่านมาเราโอเคแล้วหรือยัง อะไรแบบเนี้ย คือความสัมพันธ์ที่ ที่ใครคนใดคนหนึ่งได้มีการเดินออกจากไป การที่คนคนนั้นไม่ได้สนใจ การที่ถูกทอดทิ้ง อะไรก็แล้วแต่ ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่า ไม่รู้นะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้คนที่ทิ้งคุณเนี่ย คนที่เขาไม่สนใจ คนที่เขาเดินออกจากคุณไปอ่ะ คุณอยากให้คนคนเนี้ยกลับมามีความสัมพันธ์ที่ ที่ดีกับคุณอ่ะ คุณอยากให้คนคนเนี้ยแสดงออกอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ สู้กับความสัมพันธ์ หรือว่ามีวิธีการอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันไปต่อและมั่นคง เป็นสิบ เป็นสิบถ้วยแบบเนี้ย อืม คุณอยากให้เขา คุณอยากให้เขาเป็นคนมามอบความสัมพันธ์นี้ให้คุณ เป็นคนชัดเจนกับคุณ มาเลือกคุณ มาขอคบกับคุณ มาขอคืนดีกับคุณ มาขอมีความสัมพันธ์กับคุณอ่ะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่แบบนี้ค่ะ อยากให้คนที่ที่เขาเคยทิ้งคุณไปอ่ะ กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีที่จริงจังกับคุณ อืม ฟีลลิ่งมันประมาณเนี้ย ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึง ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน Page of Wands เด็กถือไม้เท้า The Empress King of Swords ราชาถือดาบ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ สำหรับคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา คนคนนี้ค่อนข้างค่อนข้างนิ่งนะคะ เขาค่อนข้างนิ่งอ่ะ เหมือนเขารอดูอะไรบางอย่าง เขา เขารอที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ เขารอดูสถานการณ์เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง กับคนคนหนึ่งอยู่ ความสัมพันธ์ที่เขามี <coughs> ขอโทษค่ะ ความสัมพันธ์ที่เขามีเนี่ย มันยังคงมีอยู่ ยังคงไม่ไปไหนหรอกค่ะ แต่ว่าเขาแค่ไม่ได้มีการกระทำใดๆออกมา ไม่ได้มี ภายนอกเขาเนี่ยไม่ได้มีการแสดงอะไรออกมาเลย ได้แต่รอดู รอดูปฏิกิริยาของ อีกฝั่งหนึ่งว่าจะเอายังไงดี นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อยาก อยากเริ่มต้นกับคนใหม่ อยากเริ่มต้นกับคนที่เป็น The Empress อะ เขารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ ที่ให้เขามามามากพอแล้วอะเป็นคนที่ดีให้เขาทุกอย่าง เป็นคนที่เทคแคร์เขาทุกอย่าง เป็นคนที่พร้อมที่จะให้ความรักพร้อมที่จะมั่นคงกับเขาอะเขารู้ แล้วเขาก็รออยู่ค่ะ เขารอที่จะเริ่มต้นใหม่ เขารอที่จะสานสัมพันธ์ใหม่ เขารอที่จะขอโอกาส เขารอที่จะขอโทษ เขารอที่จะขอ ขอให้คุณ ให้โอกาสเขาอะ แต่รอจังหวะไง ไม่รู้ว่าตอนนี้ The Empress ของเขาคิดอย่างไร ไม่รู้ว่า The Empress ต้องการ เขาอยู่ไหม ต้องการมีเขาในชีวิตอยู่ไหม ยังโกรธเขาอยู่ไหม อะไรแบบนี้นะคะ ด้วยการที่เขารอ ด้วยการที่เขาไม่ได้แสดงออกอะไรออกมา คุณอาจจะมอง คุณอาจจะมอง หรือคุณอาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ ดูเย็นชา ภายนอกคนคนนี้ไม่แสดงออกนะคะ แต่ เหมือนเขารออยู่ เขารอจังหวะ เขารอเวลาที่ ที่เขาพร้อม ที่เขาพร้อม แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณ คุณก็สามารถที่จะให้อภัยเขาได้นะตอนนั้นอ่ะเขาถึงจะพุ่งไปณตอนนี้ก็ยังจะอ่าณตอนนี้ก็ยังจะคงคอนเซปต์ที่ว่า มีความนิ่งอะค่ะ นิ่งสยบสงบความเคลื่อนไหวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวพูดอะไรเนี่ยเออ มีความนิ่งค่ะ มีความเหมือนว่าตัวเองไม่รู้สึกอะไรมีความไม่แคร์อะไรดูเหมือนไม่แคร์อะไรเลยไม่รู้สึกเลยเลยอะไรแบบนี้นะคะแต่ที่จริงอะรออยู่ค่ะรอพุ่งอยู่ อืมขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกสามสถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร เอ่อ Nine of Wands เก้าไม้เท้า The Death Ace of Cups หนึ่งถ้วย The Hangman Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ชาวราศีมังกรนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ไพ่คุณก็ขึ้นนะคะ Queen of Pentacles คือเป็นราชินีถือเหรียญเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่ค่อนก็เลยไม่ไม่ค่อนข้างอ่ะคุณเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เป็นคนที่ ค่อนข้างเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกไว้ข้างในเก่งอ่ะเก็บความรู้สึกเก่ง ดูเป็นคนสุขุมดูเป็นคนใจเย็นในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่รักคนยากนะคะแต่ถ้า รู้สึกว่ากูรักแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคุณรักแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณรักเลย คุณไม่สามารถแชร์ความรู้สึกหรือแชร์ความรักให้กับใครได้อะถ้าให้ก็คือให้คนเดียวรักคนเดียวอะไรแบบเนี้ย เออมันเป็นฟีลลิ่งที่มีความมั่นคงกับความสัมพันธ์กับคนกับคนที่คุณที่คุณรู้สึกอะ เลิศนะคะคนดีจังเลยน่ารักอ่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนคุณจะอยู่ในช่วงของการ ตัดสินใจอยู่ในช่วงของการคิด ในการไตร่ตรองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเพราะว่า ในช่วงเดือนมิถุนา คนที่เคยจบกันไปความสัมพันธ์ที่เคยได้จบมีการจบกันไปแล้วจบกันแบบ จบจริงๆอะ ความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันมันมีแต่ความเหนื่อย คนคนนั้นที่เคยจบกันไปคนคนนั้นที่เคยทำให้คุณรู้สึกระแวง รู้สึกไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์คนคนนั้นนะคะเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เขาจะกลับมาขอ มอบความรักให้กับคุณใหม่อะคนที่เคยจากคุณไปแล้วคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว คนที่เคย คนที่ทำให้คุณเหนื่อย คนที่ทำให้คุณปิดใจกับความสัมพันธ์อื่นๆกับคนอื่นๆไปแล้ว คนที่ทำให้คุณรู้สึกกลัวกับความรักที่มันไม่โอเค เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาขอความรักจากคุณ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดคิดอย่างหนักมากว่า ก็เอาไงดีวะ ความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคนคนนี้กลับมา คุณยังคงมีความรู้สึกที่ดีกับเขาค่ะคุณยังคงมีความรักยังมีความรู้สึกที่ดีกับเขารู้สึกอยู่ยังรู้สึกอยู่แต่การกลับมาของเขาเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่าง ได้อย่างทันทีอ่ะเพราะคุณไม่แน่ใจว่าการกลับมาของเขาเนี่ย มันจะโอเคไหมการกลับมาของเขานี่จะยังเหมือนเดิมไหมความสัมพันธ์ที่เขาจะมีให้คุณ มันจะเป็น อีรอบเดิมไหมมันเป็นสิ่งที่คุณพยายามที่จะโอเคค่อยๆดูก็ได้ค่อยๆดูค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองในความสัมพันธ์คุณจะไม่ตัดสินใจณเดือนนี้ ว่าสรุปแล้วคุณจะตัดเขาหรือว่า คุณจะให้โอกาสเขา หรือหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีคำตอบอะไรแบบนี้ที่เด็ดขาดแต่คุณจะพยายามที่จะคอยดูและคอย ให้เวลาค่ะกับคนคนนี้เพื่อที่จะตัดสินใจว่าแท้จริงแล้ว มันควรจะเป็นอย่างไรแท้จริงแล้วคุณจะตัดสินใจกับเขายังไงนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงในช่วงเดือนมิถุนายน หกสาม สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน The Strength The Temperance Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Three of Wands สามไม้เท้า Three of Pentacles สามเหรียญ คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน หกสาม สถานการณ์ความรัก ด้วย ด้วยที่ผ่านมานะ สิ่งที่เขาเป็นหรือความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่เขาเป็นอ่ะมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อย ความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งมันมีความดื้อรั้นคนคนหนึ่งมันมีความเอาแต่ใจความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่ง ไม่หยุดที่ใครความสัมพันธ์ที่มันมีแต่การไล่ล่าการตามอีกคนหนึ่งวิ่งอีกคนหนึ่งก็ไล่ตามอะไรแบบนี้มันค่อนข้างเหนื่อยนะคะที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันเหนื่อย มันรู้สึกว่ามันต้องคอยดูแลคอยประคับประคองอยู่ตลอดอยู่เฉยๆก็ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องเหนื่อยตลอดอะไรเงี้ย ที่ผ่านมามันเป็นแบบเนี้ย แต่ในช่วงเดือนมิถุนายน คนคนนี้เขาจะ ทบทวนกับกับสิ่งต่างๆที่เขาได้เคยทำนะคะเขาจะปรับปรุง บางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเขาจะปรับปรุงนิสัยในตัวเขาเขาจะปรับปรุงอารมณ์ของตัวเขา ให้มันดีกว่าแต่ก่อนอะเพราะว่าเขาได้กลับมาทบทวนแล้วค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่เขาที่เขาอยากจะ ที่เขาอยากจะมีหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่เขาเคยทำอะไรไว้เนี่ย เขากลับมาทบทวนแล้วว่าเขาควรที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเขาควรที่จะปรับอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น เพราะว่าเขารอคอย เขารอคอยคนคนหนึ่ง เขารอคอยคำตอบจากคนคนหนึ่ง เขารอคอยความสัมพันธ์ที่อยากจะมีกับคนคนหนึ่งอยู่ เขารอคอยที่จะสื่อสารกับคนคนหนึ่งอยู่ คือถ้าเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนหรือปรับปรุงในเรื่องของนิสัยใจคอหรืออารมณ์ของตัวเขาเองเนี่ย เขาก็รู้อยู่ค่ะว่า มันก็คงไม่สามารถที่จะกลับมาพูดคุยหรือว่า กลับมาสื่อสารกันได้ ในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นแหละค่ะ มันเป็นการที่เขากำลังปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงนิสัยอารมณ์ของตัวเอง เพื่อรอค่ะ เพื่อรอให้คนคนนั้นตอบรับ การสื่อสารจากเขา เพื่อรอที่จะพูดคุยกับคนคนนั้น คนที่เขานึกถึงนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดคุยที่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าตกลง คบหากันตกลงเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่รักกัน แต่ว่า ก็เป็นการสื่อสารที่สามารถคุยกันได้ คือแค่ได้คุยก็ดีใจแล้วอะไรแบบเนี้ย ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรนะคะ มาดูกัน Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า Four of Swords สี่ดาบ Improving Health เอ่อ Com Compromise ขอโทษค่ะ Communicate clearly สิ่งที่ไพ่อยากบอกกับชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยที่ผ่านมามันค่อนข้างแน่นิ่งนะ มันค่อนข้างหยุดนิ่ง มันค่อนข้างมีการชะงักในความสัมพันธ์ หรือมันเป็นการที่คุณอะ คุณนิ่งกับคนคนนี้มากๆ เพราะว่า คุณต้องการที่จะหาคำตอบ คุณต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน เขาเรียกอะไรนะ คุณต้องการที่อยากจะรู้ว่า แท้จริงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันมันจะไปต่อได้ไหม คือนิ่งมากอะ คนคนนั้นก็นิ่งกับคุณ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยคือ เอ๊ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะคือ คุณจะได้รับการสื่อสารที่มันชัดเจน ที่มัน ที่มันแจ่มแจ้งอะในช่วงเดือนมิถุนายน ความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันนิ่งไป มันไม่มีอะไรอัปเดต มันไม่มี อะไรอะไรที่ตอบกลับมาหาคุณว่า เอาไงดีวะ คุณจะได้อะไรจากเรื่องนี้ สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไร ในช่วงเดือนมิถุนายน หกสาม คุณจะได้ คำตอบ คุณจะได้การสื่อสารจากคนคนนั้น อะไรที่มันค้างคาในใจคุณ คุณจะได้รับรู้มันจากปากคนคนนั้นเองนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่มันเคย ที่มันเคยเหนื่อย ความสัมพันธ์ที่มัน มันมีคู่แข่ง ความสัมพันธ์ที่มันต้องต่อสู้กับ กับนิสัยคนคนนั้นอ่ะ มันมีความขัดแย้งในทาง ไม่ว่าจะทางนิสัยหรือว่าการที่คนคนนี้ทำตัวไม่ดีกับคุณ หรือการที่คุณมีคู่แข่งกับคนคนนั้นอ่ะ คนคนนั้นมีตัวเลือกเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ มันจะถูกแก้ไข มันจะมีการประนีประนอมกัน คุณและเขาจะได้พูดคุยกันอย่าง กันอย่างนุ่มๆอ่ะ กันแบบไม่ได้มีการฟาดฟันอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีการพูดคุยหันมาปรับความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเคยเหนื่อยกันเนี่ย ให้มันให้มัน balance กันทั้งคู่ ให้มันเท่าเทียมกันทั้งคู่ ให้มันไม่เอาเปรียบกัน มันมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยคือ ขอให้คุณพยายามที่จะดูแลรักษาหัวใจของตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อรอที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนที่คุณรออยู่ งองอ <laughs> ขอดูหน่อยนะคะว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนายน หกสาม มาดูกัน เพเซราศีมีน ยูเรนัสราศีกุม เวอร์โกราศีกัน โอเค ราศีมีน ราศีกุม แล้วก็ราศีกัน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย